คลิปนี้ก็ขอฝากบอกอีหีผีเสื้อด้วยเนาะว่าหยุดสร้างภาพมโนโกหกลวงโลกนะคะ หยุดเอาความยาจกสกปรกต่ำตมวรรณะจันทานของมึงเนี่ยนะไปยัดเยียดให้กับคนที่เขาเหนือกว่ามึงในทุกๆด้านนะคะนะเออตั้งแต่ตอนที่มึงเนี่ยออกคลิปมาตอหลดตอแหลกับไอ้ผัวเจ๊กควยหนอนร่นหำสามนิ้วน่ะที่ฟันเหยเกอุบาทชาติเฮียน่ะ บอกว่าเออคนที่จะมาฟ้องมึงเนี่ยนะจะมาตบทรัพย์มึงเห็นมึงสวยและรวยมากนะคะอีห่านะ ว่างๆเนี่ยเข้าศรีธัญญาหาหมอรับยาทุกช่องนะอีโบจิตอัมพาตนะคะอีกะรีเจ้าพญาสองนะอีหมอนวดควยนะจ๊ะ ที่มึงเนี่ยโดนชาวบ้านชาวช่องโจทย์ทางฝั่งเนี่ยเขาลุมฟ้องเนี่ยเป็นเพราะมึงทำผิดกฎหมายค่ะนะร่วมกับแก๊งมิจฉาชีพสิบแปดมงกุฎใส่ร้ายป้ายสีหมิ่นประมาทชาวบ้านชาวช่องเขา นะเออ ตัวมึงอะเป็นตัวเผยแพร่นะคะขึ้นช่องมึงถึงมึงจะลบออกไปหลายคลิปจะลบออกไปจากช่องเนี่ยแต่ว่าอย่างที่มึงรู้นะคะว่าพวกกูเนี่ยอัดหน้าจอมันมีวันเดือนปีนะคะเรื่องเนี่ยมันถึงมือตำรวจมันถึงมือทนายแต่ที่ยังไม่ได้หมายศาลเนี่ยมัน take time หน่อยนะคะเพราะว่าเขาฟ้องยกลังนะคะคดีมันทำแยกเป็นคนๆมันต่างกรรมต่างวาระต่างเคสมึงเข้าใจนะคะนะเออเนี่ยตอนนี้กำลังดำเนินเรื่องอยู่นะอีดอกทองอีช้างลากเย็ด แล้วไม่ต้องมามโนโกหกสร้างภาพดูถูกใครเรื่องคนอื่นนะเสือกให้น้อยๆหน่อยเรื่องอีสีเนี่ยมันจะไปยืมงอกยืมเงินใครนะคะให้เจ้าทุกข์ให้เจ้าของเงินเนี่ยเขาออกมาด่ากันเองหน้าช่องนะอีสัตว์นรกจอมเสือกมิจฉาชีพอย่างมึงเนี่ยเอาเวลาไปทำตัวนะคะนะให้มันรวยไฮเอ็นเหมือนชาวบ้านชาวช่องนะบ้านทาวน์เฮาส์กำแพงติดกันเย็ดกันทีเนี่ยได้ยินทั่วจังหวัดเนี่ยนะไปอยู่ในหมู่บ้านไฮเอ็นเหมือนพ่อแม่กูให้ได้ก่อนนะคะ มาอยู่อ่ามาเที่ยวต่างประเทศโลกที่หนึ่งให้ได้ก่อนก่อนจะมาดูถูกดูแคลนคนอย่างกูหรือว่าใครๆทั้งฝั่งเนี้ยนะอย่างน้อยๆอีหนิงมันขัดส้วมเนี่ยมันยังหาเงินด้วยความสามารถสมองของตัวมันนะเออกลางวันขัดส้วมกลางคืนมันมานั่งจัด YouTube มีแฟนคลับเนี่ยโอนเงินให้หลายสกุลเนี่ยนะจากทั่วโลกเอออีช็อกกะรีชั้นต่ำหน้าโง่เนี่ย ไอไอคิวสมองขี้เลื่อยอย่างมึงเนี่ยมันทำไม่ได้ค่ะอีหีผีเสื้อ ไม่งั้นมึงจะคานสี่ตีนมาเป็นแฟนคลับอีหนิงเหรอ เออ ขนาดผัวมึงเนี่ยนะ ยังทำอาชีพเป็นนายหน้าค้าขายที่ดินค้าขายบ้านยังไม่รวยเลยอะ เออที่ที่มึงซุกหีซุกควยอยู่กับไอ้ผัวผีของมึงเนี่ยเออยังอยู่ในที่ต่ำตมทุรกันดารห่างไกลความเจริญ เวลาจะตอหลดตอแหลอะไรเนี่ยก็ไปสร้างภาพตามโรงแรมตามร้านอาหาร ตามช็อปแบรนด์ high-end อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออนาฬิกาโรเล็กเนี่ยที่ทำคลิปเนี่ย เออถ้าราคามันแพงกว่าบ้านนะคะขอดูใบเสร็จเนอะ คลิปสร้างภาพ photo op เนี่ยไม่ต้องเอามาโชว์ค่ะมันอวดคนทางฝั่งนี้ไม่ได้ไง เออมึงไปหลอกควายยาจกสกปรกการไม่มีการศึกษานะคะ ไอ คิว ต่ำทั้งช่องมึงได้นะคะช่องนี้นี่ถ้ามึงไม่มีคลิปถ่ายรูปไม่มีบิลเงินสดเนี่ยซื้อมาจากร้านไหนเนี่ยเหมือนที่เจ๊งุ่นเขาเอามาโชว์เนี่ยนะไม่มีใครเขาเชื่อมึงค่ะอีช็อกกะรีหูกลางหางกระเบนเนอะอีดอกทองเออ แล้วก็ไม่ต้องมาอวดกับกูนะอย่างที่กูบอกว่ากูเป็นผู้อาศัยผัวกูเนี่ยนะคะเลิกพูดเถอะแม่กล้วยไม่ได้จดทะเบียนเฟิร์นไม่ได้จดทะเบียนกับพ่อของลูกนะคะกูก็ไม่จด เจ๊งุ่นเนี่ยนะเขาจะมีหลานอยู่แล้วเขาก็ไม่ให้ลูกสะใภ้เขาจดทะเบียนกับลูกชายเขานะคะนะแต่กฎหมายที่เมืองนอกเนี่ยมันคุ้มครอง partner นะคะเหมือนคู่สมรสเลยนะอีดอกทองไม่ต้องมาห่วงใครทางฝั่งนี้จะจดทะเบียนไม่จดทะเบียนนะคะนะเพราะว่ากฎหมายที่นี่มันต่างกับที่เมืองไทยเนาะยังไงก็ศึกษาก่อนเห่าเนาะเพราะเวลาเห่าอะไรออกมาปุ๊บเนี่ยมึงรู้ไม่จริงมึงก็ดูโง่ดูควายมึงก็โดนพวกกูเนี่ยเอาส้นตีนยอกหน้านะคะนะเออ มึงอะตอแหลบอกว่ากูกับแม่กล้วยเป็นผู้อยู่อาศัยผัวเพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนใช่ไหมและอย่างอีเท่าเทาเทาล่ะอีกะโฮโตขึ้นก็ไม่ได้จดนะ แต่กูมีชื่อใน House Insurance นะคะใน Life Insurance ในพินัยกรรมของผัวกูจบ ไว้ให้ผัวกูออกมาถีบผัวกูแล้วบอกว่ากูเนี่ยเป็นผู้อาศัยในบ้านเขาก่อนเนอะเออพวกมึงค่อยตีอกชกหีดีใจนะคะนะ แต่ทุกวันเนี่ยที่กูอยู่กับผัวกูเนี่ยผัวกูบอกกูเสมอว่ากูเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านร่วมกับเขาเดี๋ยวเขาตายไปเนี่ยนะคะเออพี่หนอกพินัยกรรม life insurance อยู่ตรงนี้เอาไปให้ทนายได้เลยนะผัวกูมีการเตรียมตัววางแผนไว้ให้กูเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเขาแก่กว่ากูสิบสองปีนะคะนะเอออีเหี้ยการจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนในต่างประเทศมีข้อเสียข้อดีอะไรยังไงทำไมคนในต่างประเทศส่วนมากที่เขามีอ่า citizen ในประเทศนั้นๆแล้วเขาถึงไม่นิยมจดเนี่ยพวกควายกระบือหน้าโง่ไร้การศึกษาอย่างพวกมึงเนี่ยนะคะมันต้องไปหามาว่าข้อดีข้อเสียมีอะไรเนอะพวกมึงไม่รู้คิดว่าจดทะเบียนแล้วดีคือจะได้ทรัพย์สินทุกอย่างไม่ใช่นะคะกูจะบอกให้นะเรื่องการเสียภาษีเรื่องการอ่ะเสียธงเสีย tax อะไรอย่างนี้อีกเนอะถ้าพวกมึงฉลาดจริงเนี่ยพวกมึงเนี่ยคงไม่ต้องโดนสอยขึ้นศาลในเร็วๆนี้อย่างอีสมเสร็จสมซวยเป็นไงคะ จดทะเบียนขนาดผัวที่ตายโหงตายหาตกนรกไม่เขียนพินัยกรรมให้ลูกสักเซนเดียวนะคะลูกเขามากระตุกขนหมอยสอยขนหีอีลำไยใจสัตว์อีตอหม้อหลักกิโลโสเพณีแก่สมซวยรวยปลอมขึ้นศาลข้ามทวีปเอามาเป็นปีได้แล้วลูกเขาชนะจนอีสัตว์นรกสมเสร็จลำไยเนี่ยนะคะต้องกระเตงหียานบานตะไทยเนี่ยกับกะลาแลนด์ไม่กล้าอยู่ที่อเมริกาต่อนะคะเพราะโดนส้นตีลูกๆผัวเก่าเนี่ยนะคะกระทืบหนังหน้านะเออจนหลอนนะ จนต้องไปคืนใบเขียวอเมริกันนะคะนะเออไม่กล้าเพราะว่าลูกเขาเนี่ยถ้ารู้ว่าเงินพ่อเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยเขาจะตามไปจิกตบเนี่ยนะอีหมากระเป๋าก็เด้าลมสมซวยนะเออก็นี่ไงคะจดทะเบียนแล้วมันดีหรือเปล่านะคะเออขนาดจดทะเบียนเนี่ยยังโดนลากขึ้นศาลไปเลยแล้วก็ไปแพ้บนศาลนะคะต้องหนีหางตกหูลูกข้ามทวีปไปซื้อบ้านโกโลโกโสราคาถูกที่นิวซีแลนด์ไม่เคยรีวิวบ้านนะคะอีดอกทองนะก่อนจะมาอวดรวยอวดสวยเนี่ยมึงดูกำพืชอีผออีแหม่พวกมึงด้วยนะคะอย่างที่กูบอกไปเนี่ยถ้าไม่ได้ไปใช้หีแลกเงินเนี่ยนะคะอย่างพวกมึงเนี่ยไม่มีสมองนะคะไม่มีศักยภาพหาเงินด้วยตัวเองเลยทั้งแก๊งมึงอะนะหาเงินก็ไม่ได้เยอะเท่ากูไม่ได้เยอะเท่าเจ๊งุนไม่ได้เยอะเท่าย่าด้วยสมัยย่าตอนสาวๆก่อนเขาก็เสียณนะคะเขาก็ทำงานอ่ะช่วยถนอกทนายความเนอะเออนะอีดอกทองต่ำตมแต่ละตัวถอยสถุนยาจกอุบาทอัปปีกาลากินีชาติชั่วสารเลวสวะขยะเนี่ยมึงอย่าได้มาเทียบฉันค่ะกูบอกนะเห่าอะไรยังไงกี่ทีนะคะมันก็เป็นอีขี้แพ้นะครั้งทั้งโลกโซเชียลเดี๋ยวพอขึ้นศาลเดี๋ยวก็แพ้อีกนะฝากบอกอีหีผีเสื้อด้วยนะคะอีหูกระหังจังไรนะอีโบจิตวิปริตนะคะเดี๋ยวพอตอนแพ้คดีกับทางโจทก์เนี่ยทางโจทก์ฝั่งนี้เนี่ยเขาไม่เอาอ่าโฉนดที่ดินนะคะทิปของมึงนะที่ขายออกไม่ได้สักสักใบนะไม่เอาจะเอาแบงค์เทาอย่างเดียวค่ะนะเป็นการขอโทษที่มึงเนี่ยมีส่วนร่วมในการใส่ร้ายป้ายสีหมิ่นประมาทนำข้อความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้ชื่อเสียงของโจทก์เนี่ยเขาเสียหายนะคะทางฝั่งมึงเนี่ยไม่ต้องเอาโฉนดเนี่ยมาให้ทางฝั่งนี้นะคะเก็บไว้จุกขีสำส่อนยันยานของมึงนะนะนะอีดอกทองนะอีหูกลางหางกระเบนอีหีผีเสื้ออีรูจมูกไม่เท่ากันอีจมูกไมเคิลแจ็คสันอีคางห้อยนะคะนะอีคางย้อยเนี่ยอีแก้มห้อยอีคางย้อยนะอีดอกทองเออรวยจงรวยจริงเนี่ยมึงไปซ่อมหน้าอีสัตว์นะเขาเอาภาพตอนที่มึงไปเที่ยวลาวเนี่ยองแอปเนี่ยมันหลุดโอ้โห คางนี่โอ้โหย้อยแก้มนี่ห้อย จมูกนี่หักอีสัตว์นะคะ คนรวยจริงหนังหน้าไม่อย่างมึงหนังหน้าไม่เหี้ย มึงไปเห็นคุณ Mona ไหมเขากลับมาเมืองไทยไปศัลยกรรมกับหมอที่เก่งที่สุดของเมืองไทยเนี่ยอายุเจ็ดสิบกว่าเนี่ยนะที่เป็นสายฝอชื่อดังเนี่ยหน้าเขาโอ้โหอย่างกับสี่สิบกว่ากว่าอีสัตว์นะถ้ามึงรวยจริงอะหน้ามึงคงได้อย่างเขาอะอีเหี้ยนี่ไปซ่อมหน้าหนีความลาวยาจกแจวบองปลาร้าสับเหนียวนึ่งแล้วมันก็ยังหนีไม่พ้นมันก็ยังมีข้อผิดพลาดเพราะว่ามึงไปหาหมอกระเป๋ากระเด้าลมราคาถูกไงคะอียาจกวัดลาดประดุกนะอย่างพวกมึงเนี่ยมันใช้หีหาเงินเป็นมิจฉาชีพสิบแปดมงกุฎ ทุกๆคนเนี่ยสายฝอที่เขามีเงินมีงานทำเขาอยู่เมืองนอกเนี่ยเขาถึงมารวมตัวอยู่กับทางฝั่งอีหนิงมาจิกหมอยสอยหีมาแฉเปิดโปงพฤติกรรมการตบทรัพย์ของพวกมึงเนี่ยอีดอกทองนะคะอีเหี้ยนะ คนดีจริงเนี่ยมันจะไม่ถูกลากขึ้นศาลในเร็วๆวันนี้หรอกกูจะบอกเอาไว้ให้อีสัตว์นรก